วางศิลาฤกษ์หลวงพ่อทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มูลนิธิแห่งนี้ โดยหลวงพ่อเพชร เป็นพิธีสงฆ์นะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์คุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยเป็นพิธีกรฝ่ายฆราวาสณวันนี้สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีแล้วสำหรับพิธีวางศิลาฤกษ์ วันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันมาฆบูชา ซึ่งวันมาฆบูชาเนี่ยพระสงฆ์ ซึ่งสำเร็จเป็นพระอรหันต์ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายเป็นวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3ถ้าเกิดปีไหนเนี่ย มีเดือน8 2หนก็อาจจะขึ้น15ค่ำเดือน3หรือเดือน4นะครับไม่แน่นอนอาจจะเดือนกุมภาหรือเดือนมีนาแต่สำหรับปีนี้เนี่ย เป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน3ตรงกับวันที่14กุมภาพันธ์ซึ่งวันนี้นอกจากเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ฝรั่งสำหรับวันที่14กุมภาพันธ์เนี่ยก็ตรงกับวันแห่งความรัก เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเรื่องงามยามดีที่คุณจตุพรและคณะ ได้นัดพี่น้องมวลชนสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่รักความถูกต้องรักประชาธิปไตยมาร่วมกันทำบุญใหญ่โดยการวางศิลาฤกษ์หลวงพ่อทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดในสถานที่ที่เรานั่งอยู่เนี่ยนี่คือฐานนะครับ ที่เราแถลงข่าวที่พี่น้องประชาชนอยู่ตรงนี้นี่คือฐานใต้ฐานหลวงพ่อทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสูงเนี่ยรู้สึกว่า111นะครับเมตร จากฐานนะครับ111 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้พี่น้องประชาชนทั้งโลกนะครับต่อไปเนี่ยถ้าเกิดมาประเทศไทยเนี่ยถ้าจะมานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่อาจจะเป็นสิ่งแรกๆของประเทศไทยที่ชาวโลกจะมานมัสการสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องประชาชนที่มาที่นี่ก็ขอได้รับบุญรับกุศลหน้าตาอิ่มเอิบกันทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นอกจากเป็นงานสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วนะครับเพราะวันนี้เนี่ย พระสงฆ์ที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ 1,250 รูปมาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายกันแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าในวันนั้นเนี่ยก็ได้ แสดงพระปาติโมกข์ การแสดงนั้นก็คือให้คนทำความดีละเว้นความชั่วนี่คือเป็นเรื่องใหญ่ในการแสดงปาติโมกข์ในวันนั้นนะครับแล้วก็ให้คนละเว้นความชั่วอีกสิ่งหนึ่งก็คือทำใจให้บริสุทธิ์ไม่ยึดติดยึดเหนี่ยวไม่อิจฉาตาร้อนไม่ด่าทออยู่ในศีลอยู่ในธรรมเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันแห่งความรักควบคู่กันไปด้วย เราในฐานะคนเสื้อแดงนปชแดงทั้งแผ่นดินเนี่ย รู้ครับว่าประเทศไทยณเวลานี้เนี่ยมีความขัดแย้งมีความคิดแตกต่างมีความคิดที่แตกแยก แต่เราคนเสื้อแดงไม่ปรารถนาเลยนะครับให้ฝ่ายตรงข้ามจะต้องบาดเจ็บและล้มตาย คนเสื้อแดงไม่ปรารถนาอย่างนั้นสำหรับวันแห่งความรักเราคนเสื้อแดงตบมือส่งใจไปให้คนไทยทั้งประเทศครับไม่ว่าคุณจะอยู่เสื้อสีใดเสื้อสีไหนความคิดเป็นอย่างไรต่างกับเราหรือไม่เราก็รักท่านทุกๆคน แต่วันนี้ก็มีข่าวดีครับเราเห็นว่าคณะกรรมการกปปส.เนี่ยได้ยึดสถานที่หน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นทำเนียบรัฐบาลและหน่วยงานอื่นๆหรือศูนย์ราชการ วันนี้ที่เราได้รับข่าวดีเมื่อเช้านี้เนี่ยฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าไปขอพื้นที่คืนนะที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ เราก็ได้ทราบข่าวว่ามีกาดกปปส.อยู่ประมาณไม่ถึงสัก50 คน ก็เข้าไปอย่างละมุนละม่อมและก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและล้มตายตบมือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ แต่ก็หลังจากนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าหลังจากสลายการชุมนุมหรือเวทีหรือสถานที่กีดขวางต่างๆแล้วเนี่ยก็มีกลุ่มกปปส.นำโดยคุณสมศักดิ์โกไสยสุขที่อยู่ยึดกระทรวงมหาดไทยอยู่ก็ได้ยกกระบวนเข้ามาที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์อีก เราก็อย่าไปตื่นอกตื่นใจแล้วก็อย่าไปน้อยอกน้อยใจแล้วก็อย่าไปขุ่นข้องหมองใจ หน้าที่นี้ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะยึดได้ไม่ยึดได้หรือทำได้สำเร็จหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเขาส่วนของเราเนี่ยนปช.แดงทั้งแผ่นดินเนี่ยมีหน้าที่ที่จะอธิบายความจริงความถูกต้องให้พี่น้องได้รู้ได้เข้าใจกันต่อไปไม่ว่าสถานการณ์จะจบลงช้าเร็วแค่ไหนนปช.แดงทั้งแผ่นดินขอประกาศในสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าหลวงพ่อทวดที่จะสร้างที่นี่ว่าเราจะต่อสู้ไม่ให้ฝ่ายเผด็จการมาย่ำยีประเทศไทยกันต่อไป แล้วก็ดีใจนะครับที่รัฐบาล ยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช้การบริหารงานในการสลายการชุมนุมอย่างละมุนละม่อมถ้ามีคนจำนวนมากก็ใช้การเจรจา ถ้ามีคนจำนวนเยอะก็ไม่ต้องสลายการชุมนุมเพียงแต่พูดจาเอาอกเอาใจแต่ถ้าแกนนำเผลอเมื่อไหร่เรายินดีสนับสนุนให้รัฐบาลจับไปเลยครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องสิ่งสำคัญที่เราไม่ต้องการให้คนไทยบาดเจ็บและล้มตาย เพราะรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่ต้องเข้าใจนะครับเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง มันต่างกับรัฐบาลทรราชนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่มาจากการเลือกตั้งแต่เขาไปตั้งกันในค่ายทหารสุดท้ายพอคนเสื้อแดงออกมาเรียกร้องให้ยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนรัฐบาลทรราชนำโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่ในขณะนั้นเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสอช.ในขณะนั้นสั่งสลายการชุมนุมทำให้พี่น้องคนไทยที่ใส่เสื้อแดงบาดเจ็บและล้มตายไป90 กว่าศพและก็บาดเจ็บไป 2,000 กว่า นั่นคือรัฐบาลทรราชที่ไม่เห็นหัวพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ตบมือให้หน่อยครับเป็นนักประชาธิปไตยที่ไม่ต้องหลั่งเลือดคนไทยด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาในงานบุญงานกุศลและก็เป็นวันแห่งความรักขอให้พี่น้องส่งความรักไปให้กับพี่น้อง คนไทยที่อยู่ในประเทศไทย พี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศพี่น้องคนนับถือศาสนาอื่นใดที่มาอยู่ในประเทศไทยเราก็ส่งใจในความรักนี้ให้ไปกับทุกๆท่านครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของศาสนาพุทธแล้วเนี่ยเราจะดูถูกดูแคลนศาสนาอื่นใดนะครับหาใช่ไหมครับเพราะศาสนาทุกศาสนาเนี่ย อบรมบ่มเพาะ สั่งสอนให้ประชาชนให้คนทำความดีกันทุกท่านเหมือนกันครับศาสนาพุทธก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ย ใครที่มาอยู่แล้วจะนับถือศาสดาใดศาสนาไหนไม่เป็นไรแต่เราถือว่าเป็นคนด้วยกันเราไม่ดูถูกคนครับนี่คือคนเสื้อแดงที่อยู่ณเวลานี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นวันบุญวันกุศลเป็นวันแห่งความรักก็ส่งใจให้กับพี่น้องทั่วไทยและก็พี่น้องทั่วทั้งทุกคนครับที่อยู่ที่นี่ให้มีความสุขครับสำหรับผมมีแค่นี้ครับเชิญอาจารย์ธิดาต่อครับ